พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เปิดธรรมที่ถูกปิด เรื่อง เทวดาไหว้ใคร ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลได้ทราบว่า ท้าวสักกะจอมเทพ ขณะเสด็จลงจากเวชยันตะปราสาท ทรงประนมอัญชลีนมัสการทิศเป็นอันมาก ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลมาตลีสังคาหกะเทพบุตร ได้ทูลถามท้าวสักกะจอมเทพด้วยคาถาว่า พราหมณ์ทั้งหลายผู้บรรลุไตรวิชา กษัตริย์ทั้งหลายณภูมิภาคทั้งหมด ท้าวมหาราชทั้งสี่ และทวยเทพชาวไตรทศผู้มียศ ย่อมนอบน้อมพระองค์ ข้าแต่ท้าวสักกะ เมื่อเป็นเช่นนั้น พระองค์ทรงนอบน้อมท่านผู้ควรบูชาคนใด ท่านผู้ควรบูชาคนนั้นชื่อไรเล่าขอเดชะ ท้าวสักกะตรัสตอบว่า พราหมณ์ทั้งหลายผู้บรรลุไตรวิชา กษัตริย์ทั้งหลายณภูมิภาคทั้งหมด ท้าวมหาราชทั้งสี่ และทวยเทพชาวไตรทศผู้มียศ นอบน้อมท่านผู้ใด ซึ่งเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล มีจิตตั้งมั่นตลอดกาลนาน ผู้บวชแล้วโดยชอบ มีพรหมจรรย์เป็นเบื้องหน้า คฤหัสถ์เหล่าใด เป็นผู้ทำบุญมีศีล เป็นอุบาสก เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรม มาตลี เรานอบน้อมคฤหัสถ์เหล่านั้น มาตลีสังฆากะกล่าวว่า ข้าแต่ท้าวสักกะ ได้ยินว่าพระองค์ทรงนอบน้อมบุคคลเหล่าใด บุคคลเหล่านั้นเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกเทียว ข้าแต่ท้าววาสวะ พระองค์ทรงนอบน้อมบุคคลเหล่าใด ถึงข้าพระองค์ก็ขอนอบน้อมบุคคลเหล่านั้น ท้าวมัควาสุชัมบดีเทวราช ผู้เป็นประมุขของเทวดาทั้งหลาย ครั้นตรัสดังนี้แล้ว ทรงน้อมนมัสการทิศเป็นอันมาก แล้วเสด็จขึ้นรถ สาธุขอให้เจริญในธรรมกันทุกคน